ชาวนาคือผู้ทำนาปลูกข้าวเลี้ยงเรามาจนเป็นหนุ่มสาวยันจนเราเฒ่าแก่ชรา แต่เหตุไฉนชาวนาไทยอาบจนเรื่อยมาเผชิญดินน้ำลมฟ้าเผชิญปัญหาชะตากรรม ถามคุณพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรา ลองกระซิบถามท่านเบาๆท่านโตด้วยข้าวมือใคร ตอนเราเป็นเด็กเราได้ดื่มน้ำนมมากมายนมจากเต้าเอามาจากไหนใช่หรือไม่เหงื่อใครชาวนา วิงวอนฝากมาถึงรัฐสภาจากชาวนาไทยคุณนั่งห้องแอร์มันคงสบายกลิ่นโคลนสาบคว